ราคายางวันนี้ประจำวันที่ 23 พฤศจิกายน 2565 ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ว่าราคาเป็นอย่างไรขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานตลาดกลางยางพาราจังหวัดสงขลาการยางแห่งประเทศไทย น้ำยางสดหน้าโรงงาน DRC ไม่ต่ำกว่า 35% ประจำวันที่ 23 พฤศจิกายน 2565 ราคากิโลกรัมละ 44 บาท 10 สตางค์ค่ะ เมื่อเปรียบเทียบกับเมื่อวานวันที่ 22 พฤศจิกายน 2565 ราคาทรงตัวนะคะ ไม่ปรับขึ้นปรับลง ถัดมาเรามาดูราคากลางเปิดตลาด ชนิดยางชนิดที่ 1 ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% อยู่ที่ 44 บาท 69 สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ไม่อัดก้อนอยู่ที่ 46 บาท 75 สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย DRC 100% อยู่ที่ 38 บาท 90 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ถัดมาเรามาดูกันต่อในส่วนของราคาประมูลยางแผ่นดิบ USS นะคะ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีอยู่ที่ 44 บาท 80 สตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับตัวขึ้น 11 สตางค์หมายเหตุราคากลางเปิดตลาดยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% อยู่ที่ 44 บาท 69 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ราคาจังหวัดของท่านท้องถิ่นของท่านเป็นอย่างไรคอมเมนต์แจ้งข่าวพี่ๆน้องๆกันได้นะคะ โชคดีร่ำรวยคลิปนี้ลาไปก่อนจ้าบ๊ายบาย